ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร Member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับทีมงานตาณฑวะในรายการคุยเรื่องดาวเล่าเรื่องดวงนะคะ ตอนนี้เป็นสาระความรู้โหราศาสตร์ตอนที่ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วนะคะ ในตอนที่ผ่านมาเป็นการทำงานหลังบ้านโหรที่เราถ่ายเกี่ยวกับเรื่องงานกับเรื่องคนเจ้าชู้นะคะ ตอนนี้เราจะมาดูเรื่องเงินกันบ้างค่ะ เรื่องเงินนี้ก็นับว่าเป็นคำถามยอดฮิตอยู่เหมือนกัน ทีมงานก็เลยจะได้ทำคลิปการดูดวงเรื่องเงินขึ้นมานะคะ เป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งถ้าเรานับเฉพาะเรื่องหลังบ้านโหรนะคะ คลิปดวงเงินนี่ก็นับเป็นหลังบ้านโหรตอนที่สิบกันแล้วนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าถ้ามีลูกศิษย์ลูกหามาถามเรื่องเงิน เราจะดูดวงกันอย่างไรค่ะ สิ่งแรกที่นักพยากรณ์ลืมไม่ได้นะคะ ก็คือการดูวาสนาของเจ้าชะตาเป็นประการแรก ไม่ว่าใครจะมาถามเรื่องอะไร เราต้องดูสีหลักวาสนาให้ได้ซะก่อน ให้รู้พื้นฐานชีวิตด้วยก็ยิ่งดีนะคะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าบุคคลที่เรากำลังจะพิจารณาดวงชะตาคนนี้ เขามีพื้นอยู่ในระดับไหน เป็นพื้นสามัญ หรือว่าพื้นเขาสูงส่งอยู่แบบบนยอดเขาแล้ว พอมาเทียบเป็น reference นะคะ เราก็ดูว่าวาสนานั้นสูงส่งเพียงใดนะคะ เพื่อจะดูว่าจากพื้นกำเนิดเดิมของเขามันจะขึ้นไปได้สูงอีกเท่าไหร่นะคะ หลักแรกที่เราจะดูในสีหลักวาสนาก็คือดาวที่ลัคนาเขาเป็นดาวอะไร หลักที่สองก็คือพระเคราะห์องค์เกณฑ์นะคะ ก็คือนระเอกาจตุอัมพุกิตาสัตตะปัสสวทศนะคะ ที่กล่าวไว้ในตำราจักรทีปนี หลักที่สามก็คือดวงเขาได้รูปลักษณะพิเศษตรีโกณจตุสไดเสี้ยวจันทร์ดอกพิกุลหรือไม่ และหลักสุดท้ายก็คือว่าดวงของเขามีดาวโยกถึงกันได้ก๊กเหล่าหรือเปล่านะคะ พอเรารู้พื้นดวงชะตาแล้วเราก็จะมาดูดวงเฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับการเงินกันต่อค่ะการดูเรื่องเงินในวิชาโหราศาสตร์ไทยก็มีอยู่สี่เรื่องหลักๆนะคะ ก็คือดาวที่พบกระดุมพระหรือพบการเงินนะคะ ซึ่งอยู่นำหน้าลัคนาไปหนึ่งช่อง ข้อสองก็คือเราจะดูดาวที่ได้ทำเนียบเกษตรนะคะ ดวงกำเนิดมีดาวได้ทำเนียบเกษตรมากๆ ก็จะมีหลักฐานเงินทองที่มั่นคงค่ะ แล้วต่อมาก็คือดูดาวศุกร์นะคะ เพราะว่าศุกร์นี่เป็นเจ้าแห่งกิเลสสมบัติ ถ้าศุกร์ดีเจ้าชะตาก็มีเงินมีทองดี ได้สมตามความปรารถนานั่นเอง และดูดาวราหูด้วยก็ดีนะคะ เพราะว่าดาวราหูเนี่ยมักจะให้โชคลาภเป็นเงินก้อนโตๆ หรือว่าเป็นคนที่ถ้าราหูดีมักจะได้ลาภที่มาจากการเสี่ยงโชคด้วยค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูดวงเรื่องการเงิน อันดับแรกก็คือต้องดูดวงกำเนิดที่ภพกดุมภะนะคะเมื่อเราผูกดวงวางลัคนาแล้วก็ดูสี่หลักวาสนาเรียบร้อยแล้วสิ่งต่อไปที่เราจะดูเกี่ยวกับเรื่องเงินทองทรัพย์สินหรือสิ่งที่ติดตัวมาเราก็ต้องมาดูที่ภพกดุมภะในวิชาโหราศาสตร์โทษนะคะในวิชาโหราศาสตร์ไทยมักจะเรียกภพกดุมภะเป็นภพที่สองนะคะก็คือโดยมากเขาจะนับตนุเป็นภพที่หนึ่งบางตำรานะคะเรียกว่าดูภพที่สองก็คือภพกดุมภะเป็นศูนย์พาหะนะคะหมายถึงเป็นภพที่ส่งเสริมและเกื้อกูลลัคนาแสดงถึงความดีงามความราบรื่นและความก้าวหน้าในชีวิตสาเหตุที่ภพกดุมภะมีความสำคัญแล้วก็เป็นศูนย์พาหะก็คือว่าภพนี้เนี่ยเป็นภพแห่งการเงินและทรัพย์สินนะคะหมายถึงความมั่งคั่งรายได้ที่จะมาจากการทำงานจากน้ำพักน้ำแรงและอาชีพของเจ้าชะตาการที่ภพนี้เป็นศูนย์พาหะเนี่ยจะสะท้อนว่าเรื่องเงินทองทรัพย์สินและความมั่นคงในชีวิตเนี่ยจะส่งเสริมเจ้าชะตาให้มีความสุขมีความเจริญและมีฐานะที่มั่นคงอย่างไรภพกดุมภะเนี่ยมีความสัมพันธ์กับลัคนาด้วยเพราะว่าอยู่ถัดไปจากภพตนุนะคะเป็นตัวแทนตนุนี่เป็นตัวแทนเจ้าชะตาเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญการที่ภพนี้อยู่นำหน้าก็จะเป็นรากฐานชีวิตนะคะแสดงความมั่งคั่งทางการเงินแสดงถึงความมั่นคงนะคะหมายถึงความก้าวที่จะก้าวไปข้างหน้าเพราะว่าเป็นภพที่อยู่ข้างหน้าเป็นสิ่งที่จะส่งผลดีต่อชีวิตความเป็นอยู่โดยรวมคำว่าศูนย์พาหะเนี่ยหมายถึงการผลักดันไปข้างหน้านะคะพาหะในทางโหราศาสตร์ที่หมายถึงการขับเคลื่อนหรือการนำพาภพกดุมภะเป็นศูนย์พาหะก็หมายความว่าทรัพย์สินการเงินและความมั่งคั่งเนี่ยจะนำพาชีวิตไปทางไหนให้เจริญก้าวหน้าถ้าดีเป็นดาวดีก็นำพาไปในทางที่ดีนอกจากนี้นะคะยังหมายถึงผลกำไรก็ได้หมายถึงทรัพย์สินที่จับต้องได้นะคะเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับภพวินาศเราจะเห็นได้ว่าภพตนุเนี่ยมีกระดุมพระอยู่ข้างหน้าแล้วก็มีวินาศอยู่ข้างหลังการที่กระดุมพระเป็นศูนย์พาหะนะคะภพวินาศก็จะเป็นเหมือนสิ่งที่อยู่ข้างหลังเป็นความสูญเสียอันนี้ก็หมายความว่าทำไมเราถึงมองว่ากระดุมพระนั้นมีความสำคัญเพราะเป็นสิ่งที่เราจะก้าวไปข้างหน้าส่งเสริมชีวิตให้ดีขึ้นนั่นเองค่ะเราก็ได้เข้าใจความหมายของภพกระดุมพระที่หมายถึงการเงินความร่ำรวยนะคะต่อมาพิจารณาดวงเรื่องเงินเนี่ยเราก็ต้องดูภพนี้นั่นแหละเป็นหลักพอเราเปิดดวงมาดูดวงกำเนิดเราก็จะเห็นได้ว่าบางดวงเขาก็มีดาวในภพกระดุมพระแต่ในบางดวงก็ไม่มีกรณีที่มีดาวในภพกระดุมพระหรือภพการเงินเนี่ยเราก็สามารถทายเรื่องเงินไปตามดาวที่ปรากฏถ้ามีสองดวงก็ใช้ตำราดาวคู่ทำนายก็ได้ถ้าหากมีหลายดวงเราก็ดูว่า รวมๆกันแล้วได้ก๊กเหล่าหรือเปล่าแต่ได้ก๊กเหล่าก็แสดงว่าการเงินแข็งแรงมีคนช่วยเยอะแต่ถ้าไม่ได้ก๊กเหล่าเราก็จับคู่ทายไปทีละคู่ก็ได้ค่ะในตอนนี้เราจะมาดูว่าถ้าดวงเดิมมันไม่มีดาวในภพกระดุมพระเราจะดูเรื่องการเงินได้อย่างไรนะคะทีมงานได้เคยอธิบายกว้างๆในเรื่องคลิปพยากรณ์ช่องว่างนะคะหมายถึงช่องที่ไม่มีดาวปรากฏอันนี้เคยพูดเอาไว้แล้วในตอนที่หกสิบเจ็ดนะคะแต่มันเป็นความรู้ทั่วไปก็คือใช้ทายในทุกๆเรื่องแต่ตอนนี้พอเรามาเจาะเรื่องการเงินนะคะเราก็จะมาดูว่าแล้วภพของคนที่ภพกระดุมพระไม่มีดาวจะทายกันอย่างไรเฉพาะเรื่องการเงินกันไปเลยค่ะการทำนายแบบแรกนะคะถ้าภพกระดุมพระของดวงที่เราเปิดมาไม่มีดาวปรากฏนะคะหมายความว่าไม่มีการกำหนดเรื่องการเงินเอาไว้ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยสามารถจัดการเรื่องการเงินได้ตามใจหรือจัดการตามนิสัยของตนเองได้ดังนั้นนะคะโหราจารย์ได้กล่าวไว้ว่าสำหรับดวงชะตานะคะช่องที่ไม่มีดาวก็ให้นำดาวที่ลัคนาไปวางในช่องที่ว่างแล้วทำนายไปก็มีความแม่นยำดีดังนั้นถ้าภพการเงินไม่มีดาวนะคะถ้าลัคนาเขาเป็นดาวอาทิตย์เขาก็จะมีวินัยในเรื่องการเงินแต่เขาจะยอมจ่ายเพื่อหน้าตาเพื่อศักดิ์ศรีถ้าลัคนาเป็นดาวจันทร์เนี่ยก็มักจะไม่ค่อยใช้เงินนะคะเพราะว่าใช้จ่ายแต่เรื่องสวยๆงามๆเรื่องเล็กน้อยเรื่องใหญ่ๆก็ไม่ควักไม่จ่ายถ้าลัคนามีดาวอังคารนะคะอยากได้อะไรก็ซื้อไม่ค่อยคิดถึงวันข้างหน้าคือไม่ค่อยวางแผนนั่นเองถ้าลัคนามีดาวพุธหมายความว่าเจ้าชะตาเขาจะยอมจ่ายเฉพาะเรื่องที่ทำให้เกิดความคุ้มค่าหรือจะได้ประโยชน์ในภายหลังแต่ถ้าหากลัคนาเป็นดาวพฤหัสนะคะก็จะเป็นพวกเศรษฐกิจพอเพียงใช้จ่ายอย่างประหยัดมัธยัสถ์ถ้าลัคนาเป็นดาวศุกร์นะคะจะใช้อะไรก็ต้องวางแผนก่อนนะคะมีความปรารถนามากก็จริงแต่เขาก็จะต้องคิดก่อนที่จะใช้เงินถ้าลัคนาเป็นดาวเสาร์นี่เป็นคนใช้จ่ายรอบคอบใจถึงนะคะก้อนใหญ่ๆนี้จ่ายเลยไม่ใครไม่กล้าซื้อเสากล้าซื้อแต่ว่าก่อนจะควักจะจ่ายก็ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีซะก่อนยกเว้นเรื่องลูกหลานนะคะดาวเสาร์นี่ตามใจลูกถูกใจหลานก็ยอมจ่ายไปได้แต่ถ้าลัคนาเป็นดาวราหูนะคะอันนี้เข้าตำราที่ว่าชิบหายไม่ว่าได้หน้าไว้ก่อนนะคะอะไรที่ทำให้เขาได้หน้าได้ตาอันนี้ยอมจ่ายก้อนโตๆไปเลยแต่ถ้าลัคนาเป็นดาวเกตนะคะไม่ค่อยยอมซื้อยอมจ่ายนอกจากว่าเจออะไรที่ถูกใจนะคะโอ้โหจ่ายไปเลยไม่คิดมากนะคะแพงๆก็กล้าซื้อดาวเกตนี่มีความแปลกประหลาดพิสดารอยู่นิดหน่อยในการใช้เงินถ้าลัคนาเป็นดาวมฤตยูนี่ไม่ค่อยยอมจ่ายอะไรนะคะนอกจากว่าเป็นของที่จำเป็นต้องการจริงๆหรือว่า คิดไปคิดมาแล้วมีความคุ้มค่าอยากได้ อันนี้ถึงจะยอมจ่ายค่ะ ตอนนี้เราก็มาลองดูตัวอย่างกันนะคะ ยกตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจมากขึ้น เป็นดาวในวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราให้ลัคนาอยู่ที่ราศีธนูตามรูปนะคะ ภพกดุมภะอยู่นำหน้าลัคนาก็คือราศีมังกร จะเห็นว่าไม่มีดาวปรากฏนะคะ วิธีพยากรณ์แบบที่หนึ่งก็คือให้นำดาวที่ลัคนานะคะ เป็นดาวอังคารเลขสาม ไปวางไว้ที่ภพการเงิน เราก็จะทายเรื่องการเงินได้ว่า เจ้าชะตาจะจัดการเรื่องเงินโดยใช้นิสัยเดิมก็คือดาวอังคารที่ลัคนาตามตำราว่ากล้าแข็งขยันทายอังคาร ทำให้เจ้าชะตานั้นเป็นคนขยันหาเงิน ต้องหาเงินมาด้วยความกล้า หรือเรื่องที่ต้องเสี่ยง และก็กล้าใช้จ่ายเงินตามใจตนเอง ไม่ค่อยวางแผน ไม่ค่อยคิดถึงวันข้างหน้านั่นเองค่ะ และในวันเดียวกันนะคะ ถ้าเราสมมุติว่าลัคนามาอยู่ที่ราศีกุมล่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าดาวที่ลัคนาเป็นเจ็ดแปด เสาราหูคู่มิตร และภพกดุมภะก็คือราศีมีนนะคะ อยู่นำหน้าลัคนาไม่มีดาว ถ้าเราใช้วิธีพิจารณาแบบที่หนึ่งนี้ ก็ให้เรานำดาวที่ลัคนาไปใส่ที่ช่องกระดุมพระแล้วทำนายนะคะ การพยากรณ์ก็ทำนายได้ว่าถ้าเราเอาเสาไปวางที่กระดุมพระทำให้เจ้าชะตารอบคอบเรื่องใช้เงิน เพราะอะไร เพราะว่าเสาอยู่กระดุมพระหาเงินมาได้อย่างยากลำบาก แต่เขาเป็นคนใจถึงนะคะ การตัดสินใจเรื่องการใช้เงินก้อนใหญ่ๆนี้ทำได้ไม่ยากต่อมานะคะ อีกดวงหนึ่งเอาราหูไปใส่บ้าง กระดุมพระบวกดาวราหูก็หมายความว่า เจ้าชะตามีความวุ่นวายในการหาเงินหาทองนะคะ เพราะว่าอะไรเวลาหามาเนี่ยโอ้โหได้ทีเยอะเลยแบบราหู เยอะแยะเต็มไปหมด แต่เวลาใช้นี่ใช้จนหมดเลยนะคะ ไม่เหลือสักกระบาทเดียว ทีนี้พอเรามาดูสองดาวรวมกันคู่เสาราหูนั้นเป็นคู่มิตร เป็นคู่ยิ่งใหญ่ เราก็อ่านได้ว่าเรื่องเงินทองของเจ้าชะตามักจะใช้จ่ายเป็นเรื่องใหญ่ๆ แล้วเจ้าชะตาไม่ค่อยสนใจเรื่องเล็กน้อย เพราะว่าดาวประจำตัวของเขาเป็นเจ็ดแปดเป็นคู่ยิ่งใหญ่นั่นเองค่ะ จากวิธีแรกนะคะที่ได้อธิบายไปแล้ว ก็หมายความว่าคนที่ไม่มีดาวที่ภพกดุมภะ เราสามารถนำดาวที่ลัคนาไปใส่แทนที่ภพการเงินแล้วทำนายนะคะ แต่ในบางดวงนะคะก็ไม่มีดาวที่ภพตนุ ไม่มีดาวที่ภพกดุมภะได้ โหราจารย์จึงได้สอนวิธีการทำนายไว้อีกหนึ่งวิธี ก็คือการดูดาวเจ้าเรือนเกษตรของภพตของขออภัยนะคะ การดูดาวเจ้าเรือนเกษตรของภพกดุมภะเป็นแบบที่สองนะคะ การดูวิธีนี้นักพยากรณ์จะต้องรู้ดาวเกษตรเจ้าเรือนเป็นพื้นฐานก่อนนะคะ เกษตรเจ้าเรือนนี่เป็นพื้นฐานสำคัญเลยของโหราศาสตร์ พอเรารู้เจ้าเรือนเกษตรของภพการเงินแล้ว เราก็ดูว่าในดวงกำเนิดของเขาเนี่ยเจ้าเรือนเกษตรภพการเงินนั้นไปอยู่ที่ภพใด ก็ทำนายไปตามภพนั้นนะคะ ถ้าเจ้าเรือนเกษตรของภพกระดุมพระไปอยู่ที่ภพตนุก็หมายความว่าเงินทองนั้นขึ้นอยู่กับตนุคือตนเอง หามาแล้วก็ใช้ไปเพื่อตัวเองเป็นหลัก ถ้าเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ที่ภพสหัชชะ หมายความว่าเงินไปอยู่กับเพื่อนพี่น้องและสภาวะแวดล้อมรอบตัว ถ้าหากเจ้าเรือนเกษตรไปอยู่พันธุ การเงินจะไปขึ้นอยู่กับแม่ คนทางบ้าน หรือว่าเป็นการใช้จ่ายเพื่อที่อยู่อาศัย หรือมีรายได้มาจากที่อยู่อาศัยก็เป็นได้ แต่ถ้าเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ภพปุตตะ ก็จะไปขึ้นอยู่กับบุตรหลานบริวารหรือเป้าหมายในวันข้างหน้า ถ้าเกษตรเจ้าเรือนกระดุมพระไปตกอริ ก็จะมีศัตรูทางการเงิน มักจะมีหนี้มีสิน ต้องใช้จ่ายเงินไปเวลามีปัญหาอุปสรรคต้องใช้เงินแก้ปัญหา ถ้าเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ภพปัตตนิ การเงินของเราจะไปอยู่กับคนรักคู่ครอง หรือว่าได้เงินมาจากหุ้นส่วนคนสนิทคนรู้ใจ ถ้าเจ้าเรือนการเงินไปตกมรณะ อันนี้ก็เงินน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ ต้องใช้จ่ายเงินไปเพื่อเรื่องสุขภาพ หรือบูรณะสิ่งเสื่อมโทรมอยู่บ่อยๆ ถ้าเจ้าเรือนการเงินไปตกสุภะ การเงินก็จะขึ้นกับคุณพ่อผู้ใหญ่ หรือได้เงินมาจากพวกความเชื่อหรือว่าความเจริญก้าวหน้า ถ้าเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในภพการงานนะคะ ก็หมายถึงว่าเงินอยู่กับงาน หรือว่าต้องใช้จ่ายเงินไปเพราะมีกรรมเก่า ต้องชดใช้เขา หรือได้เงินมาจากสิ่งที่ต้องกระทำ แต่ถ้าเจ้าเรือนการเงินอยู่ภพลาภะก็มักจะได้รับผลเป็นเงินเป็นทอง มักจะได้เงินฟรีโดยไม่คาดคิด ถ้าหากเจ้าเรือนการเงินไปอยู่วินาศะทำให้การเงินนั้นเสียหายนะคะ จะต้องใช้จ่ายไปแบบไม่ได้วางแผน เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นั่นเองค่ะ เราก็ได้ทฤษฎีอันที่สองนะคะ วิธีดูเรื่องเงินถ้าภพกระดุมพระไม่มีดาว ก็คือการดูเจ้าเรือนเกษตร ในหน้านี้เราจะมาลองดูตัวอย่างกันนะคะ เป็นตัวอย่างดาวในวันเดิมก็คือ สิบสามธันวาคมหกแปด ลัคนาอยู่ที่ราศีธนูนะคะ ภพกระดุมพระเป็นราศีมังกรไม่มีดาวนะคะ เราก็มาดูเจ้าเรือนเกษตรราศีมังกรก็เป็นดาวเสาร์นะคะ ดูว่าแล้วดาวเสาร์ของเขาเนี่ยไปอยู่ที่ไหน จะเห็นได้ว่าดาวเสาร์นั้นอยู่ที่ราศีกุมเป็นภพสหัชชะนั่นเอง เราก็ดูทำนายว่าดาวเสาร์การเงินไปอยู่ที่สหัชชะ ทำนายได้ว่าการเงินของเขาเป็นดาวเสาร์ทำให้เขามีความรอบคอบเรื่องเงิน มักจะมีความเครียดแล้วก็เป็นทุกข์ในเรื่องเงิน ดาวเสาร์นี่ไปอยู่ภพสหัชชะ การเงินมักจะไปขึ้นอยู่กับเพื่อน พี่น้อง หรือคนที่อยู่แวดล้อมรอบๆตัว คราวนี้เสาร์นี่เป็นดาวบาปพระเคราะห์นะคะ จะทายดีก็ทายยาก เราก็ต้องดูว่า การเงินไปอยู่กับเพื่อนเสาสหัชชะมักจะถูกเพื่อนโกงเงินนะคะ คนแวดล้อมรอบตัวชอบหักหลังเราในเรื่องเงินเงินทองทอง หรือไม่งั้นก็พี่น้องนะคะ ชอบมาเบียดเบียนทำให้เราเป็นทุกข์ในเรื่องเงินทองอยู่เรื่อยเลย ทำนายไปแบบนี้เลยค่ะ และในวันเดียวกันนะคะ ถ้าเราลองให้ลัคนามาอยู่ที่ราศีกุมบ้าง เราจะเห็นว่ากระดุมพระอยู่ที่ราศีมีนนั้นไม่มีดาวนะคะ ทีนี้เจ้าเรือนเกษตรราศีมีนนะคะ เป็นภพการเงินคือดาวพฤหัสนั่นเอง ในดวงนี้นะคะพฤหัสอยู่ที่ราศีกรกฎนะคะ ได้มหาอุดด้วยโอ้โหแรงเลย แต่ว่าเป็นภพอริ ก็เลยทำนายได้ว่า การเงินของดวงนี้เป็นดาวพฤหัส เจ้าชะตาใช้เงินแบบมีหลักการนะคะ ใช้จ่ายแบบพอเพียงมีความประหยัดมัธยัสถ์ใช้แต่สิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านั้น แต่พฤหัสไปตกภพอริทำให้การเงินมักจะมีปัญหาอุปสรรค มีศัตรูทางการเงินเป็นคนที่มีอายุแก่กว่า เพราะว่าเป็นพฤหัสเป็นผู้ใหญ่ แต่พฤหัสนั้นเป็นดาวสุภเคราะห์นะคะ เป็นครูบาอาจารย์ มักจะไม่ให้โทษร้ายแรง ก็ทำให้เจ้าชะตานั้นมักถูกผู้ใหญ่เพ่งเล็งและจับผิดในเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ ค่ะ เราก็ได้หลักการไปสองวิธีนะคะ ก็จะมาขึ้นวิธีที่สาม การพิจารณาดวงการเงินนะคะ ในกรณีที่ไม่มีดาวในภพกระดุมพระวิธีที่สามก็คือเราจะใช้ดูดาวที่โยกถึงภพกระดุมพระหรือดาวที่ส่งผลถึงภพกระดุมพระก็คือดาวเล็งโยกหน้าโยกหลังภพการเงินมาพิจารณานะคะ ถ้าเราดูจากราศีนะคะ เราจะเห็นว่าเล็งภพการเงินก็คือภพมรณะนะคะ ส่วนดาวที่โยกหน้ากระดุมพระก็คือภพพันธุ แล้วก็ดาวที่โยกหลังกระดุมพระก็คือภพวินาศะนั่นเอง เทคนิควิธีการทำนายก็เหมือนวิธีทางโหราศาสตร์ทั่วไปก็คือนะคะ ดาวใหญ่เนี่ยจะส่งอิทธิพลมากกว่าดาวเล็กๆนะคะ แล้วก็ดาวที่ได้ทำเนียบดีๆ ก็จะมีคุณมีพลังรุนแรงกว่าดาวธรรมดา ดาวที่ถูกกันเป็นคู่ดีๆ ก็จะส่งเสริมให้ดาวมีพลังนะคะ ส่วนดาวที่ไม่ถูกกันเป็นศัตรู ก็จะส่งผลบั่นทอนหักล้างนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการดูดาวทั่วไปนะคะ เวลาเราดูดาวที่โยกถึงกันค่ะ ในหน้านี้พอเราได้หลักการที่สามไปแล้วนะคะ เราก็มาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างที่ห้านะคะ การดูดวงการเงินเมื่อไม่มีดาวที่ภพกระดุมพระและใช้ดาวที่โยกถึงภพกระดุมพระในการทำนายค่ะ เราก็ใช้ดวงดาวในวันที่ สิบสาม ธันวานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วให้ลัคนาอยู่ที่ราศีธนู เราจะเห็นว่าภพกระดุมพระคือราศีมังกรนะคะ ไม่มีดาว ดูก่อนว่ามีดาวใดที่โยกถึงภพกระดุมพระหรือราศีมังกรบ้าง ดวงแรกก็คือภพมรณะนะคะ เป็นราศีกรกฎนะคะ ที่เล็งมา ตามรูปก็เป็นดาวพฤหัสมหาอุดนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราก็หาดาวโยกหน้า ดาวโยกหน้า ราศีมังกรคือราศีมีนนะคะ ภพพันธุไม่มีดาวนะคะ ก็ข้ามไป ต่อมาก็คือดูดาวที่ภพวินาศะเป็นดาวที่โยกหลังภพกระดุมพระนะคะ ในดวงนี้คือราศีพิจิกนะคะ มีดาวอาทิตย์พุธศุกร์นะคะ หนึ่งสี่หก อยู่ เราก็พิจารณาได้ว่าในเรื่องการเงินเนี่ยมีดาวที่ส่งผลเป็นดาวพฤหัสบดี ทำให้เจ้าชะตาหาเงินด้วยความรู้ เวลาใช้จ่ายก็ใช้อย่างมีเหตุผล เป็นคนประหยัดและพอเพียง แล้วมีการเงินที่ได้จากอาทิตย์คือการปฏิบัติหน้าที่ พุธคือการใช้คำพูดการเจรจา และมีการวางแผนเพราะว่ามีดาวศุกร์โยกถึง เวลาจะใช้เงินนี่มีการวางแผนต้องคิดก่อน และหนึ่งสี่หกรวมกัน หมายความว่าเจ้าชะตามักใช้เงินไปตามกระแสคนส่วนใหญ่นะคะ ก็ทำนายได้ว่าใช้เงินอย่างมีหลักการก็จริง แต่มักใช้จ่ายไป เพราะว่ากระแสคนส่วนใหญ่นั่นเองค่ะค่ะต่อมาเป็นตัวอย่างที่หกนะคะ เป็นดาววันเดิมก็คือ สิบสามธันวาคมหกแปดนะคะ แต่เราให้ลัคนาอยู่ที่ราศีกุมนะคะ เราจะเห็นว่าภพกระดุมพระเป็นราศีมีนไม่มีดาวนะคะ เราจะดูด้วยหลักการที่สามก็คือดาวที่โยกถึงภพกระดุมพระ ก็จะเห็นได้ว่าเรามีดาวที่ภพมรณะนะคะ ราศีกันเป็นดาวจันทร์นะคะ เล็งมาที่ภพการเงินหนึ่งดวงแล้วก็ไปหาดาวโยกหน้านะคะ ดาวโยกหน้าดาวที่ภพพันธุก็คือราศีพฤษภจะมีมฤตยูนะคะ โยกหน้าภพการเงินอีกหนึ่งดวง ส่วนดาวโยกหลังคือดาวที่ภพวินาศะหรือราศีมังกรไม่มีดาวค่ะ แล้วก็มารวมกันเป็นคำทำนายได้ว่า การเงินของเจ้าชะตานั้นเป็นดาวจันทร์ คือมีเงินพออยู่พอกินในครอบครัว โดยมากเป็นเงินที่ได้จากสามีภรรยาหรือมีเงินอีกทางหนึ่งก็คือจากพันธุเป็นเงินของญาติของคุณแม่หรือคนทางบ้าน แต่เป็นไปแบบมฤตยูก็หมายความว่าต้องเดือดร้อนเจ็บป่วยเขาจึงจะให้นะคะ หรือต้องมีเรื่องใหญ่ๆเท่านั้นถึงจะได้เงิน ก็ทำนายแบบนี้เลยค่ะ จากคลิปนี้นะคะ เราก็จะสามารถทำนายเรื่องเงิน เวลาดวงเปิดมาแล้วไม่มีดาวในภพการเงิน ก็ทำนายได้หลายเรื่องเลยนะคะ เราก็มาสรุปเนื้อหากันถ้าเราจะดูเงินจากดวง เราสามารถดูได้จากดาวในภพกระดุมพระ ดาวที่ได้ทำเนียบเกษตร ดูจากดาวศุกร์ และดูจากดาวราหู แต่ถ้าในดวงนั้นไม่มีดาวในภพกระดุมพระ ให้เราพิจารณาได้จากวิธีที่หนึ่ง เอาดาวที่ลัคนาไปใส่แทนที่ภพกระดุมพระแล้วทำนาย วิธีที่สอง ดูเจ้าเรือนเกษตรภพการเงิน เป็นดาวใดก็ถ่ายไปตามนั้นไปตกช่องใดการเงินก็จะไปขึ้นกับภพนั้นนะคะ วิธีที่สามก็คือดูดาวที่โยกถึงภพกระดุมพระ ก็คือดูดาวที่ภพมรณะพันธุวินาศะ มีดาวใดก็ให้ถ่ายไปตามนั้น วันนี้ก็ได้เนื้อหากันไปพอสมควรเลยนะคะสำหรับดวงที่มีดาวในภพกระดุมพระทีมงานก็จะไปขออธิบายในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ทีมงานก็ขอจบเรื่องการดูดวงเรื่องเงินเอาไว้ตอนตอนที่หนึ่งเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะในตอนหน้าเราจะมาดูดวงเงินสำหรับดวงที่มีดาวในภพกระดุมพระกันต่อคอยติดตามชมกันนะคะทีมงานก็หวังว่าคลิปความรู้ในตันทวิตซีรีส์ของเราก็จะเป็นประโยชน์กับแฟนรายการไม่มากก็น้อยหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะสุดท้ายนี้ทีมงานขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอกราบบูชาคุณครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทความรู้เป็นผู้ให้แสงสว่างแห่งปัญญานะคะเปิดทางให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ศึกษาวิชาโหราศาสตร์ที่สามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับผู้คนสืบเนื่องจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันหากการเผยแพร่คลิปนี้ก่อเกิดประโยชน์ใดๆทีมงานขอถวายผลอันเป็นบุญกุศลนั้นแด่ครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกคนเถิด
ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร Member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ